วันนี้ สวนเจ๊ตุ๊กตา324พามาเที่ยววัด ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกาญจนา อยู่ที่อำเภอ เมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้นะวันนี้อากาศร้อนมากเขาบอก ข้างนอกนะร้อนมากพอเข้ามาในวัด เย็นแต่ให้ดูว่าบรรยากาศว่าทำไมมันเย็น นี่ดูต้นยางนา อย่างใหญ่เลยอันนี้ก็คือแบบ อายุเป็น100 ปี ได้เนาะมีเยอะมาก แล้วก็วันนี้มาเอาลูกยางนากับหลวงพ่อ แล้วก็จะมี เราจะเห็นนี่ ปลูกไม้ป่าต่างๆ ก็ยังคงเก็บปลูกรักษาเอาไว้ เนาะมันก็เลยทำให้บรรยากาศเย็น เสร็จแล้วท่านดูแลยังไงดูมันจะมีกิ่งที่อาจจะแบบกิ่งตายกิ่งอะไรอย่างนี้ ก็จะมีโรงเก็บฟืนเนี่ย เอ๊ะปลูกป่าได้อะไรก็จะมีอันนี้เป็นโรงเก็บฟืนที่ ต้นไม้อันไหนมันดูที่ว่านั่นก็แต่งบ้าง แล้วก็หรือว่ากิ่งที่มันหักลงมาเอาก็มาใช้เป็น ฟืนหุงต้มที่วัดเขาจะทำโรงเก็บเอาไว้แบบนี้นะคือเก็บได้หมดอ่ะก็คืออันนี้เป็นฟืนใหญ่ๆ อ่ะฟืนเล็กๆอันนี้ก็ มี โอเคก็วันนี้เอานี่ดูต้นยางนาอย่างใหญ่ อันนี้คือธรรมชาติของมันเนาะอันนี้นี่คู่กัน ยัง อยู่ใกล้กัน มันก็ยังสามารถโตได้เนาะ อันนี้มันคู่กันเลย โอ้ ดูนะคะว่าใหญ่ขนาดไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวพน่าจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะสวัสดีค่ะ